อ่ะอายกับวันนี้เราได้เปิดโชว์ เป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นอย่างที่เห็นเลยค่ะ ซ้อมวันเดียว พี่ๆเป็นไงบ้างคะประทับใจกันไหมหนูบอกเลยว่าแบบมันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากเพราะว่าปกติเนี่ยน้องเป็นคนที่ก็ถามว่าเต้นได้ไหมก็เต้นได้ แต่ก็ไม่คิดว่าจะทำโชว์ออกมาได้แบบ เราว่าเราเรารู้สึกดีใจอะค่ะทุกคนที่แบบว่ามันออกมาดีเกินคาดเลยค่ะ แล้วพี่ๆเป็นไงบ้างรู้สึกว่าโอเคไหมชอบไหมคะ
ชอบ เออหลายคนเขาบอกว่าเหมือนแบบบางคนเขาก็ยังติดอยู่นะว่าเหมือนแบบพวกเรายังแบบไม่ค่อยพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ย เออ เราบอกซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็เราทำดีที่สุดแล้วที่เหลือเป็นหน้าที่ภาระของคนดูแล้วค่ะ
มันเป็นการครั้งแรกกับเวทีไหม มันก็เลยมีการตื่นเต้นมีอะไร
อืม
อาจจะเป็นด้วยค่ะ แล้วก็ซ้อมแบบบอกตรงๆว่าแบบซ้อมวันเดียวจริงๆใช่มันด้วยระยะเวลามันแบบรัดมากก็เลยอาจจะยังไม่ดีเท่าที่ควรค่ะ
เออ
ใช่ แต่ว่าหนูพร้อมพัฒนานะคะ มีงานต่อไปก็จ้างไปเต้นได้นะคะ
เอออายพอเราได้เข้ามาเต้นเนี่ยแหละแน่นอนแหละ feedback มันตีกลับมาเลยบอกว่าเราอะเข้ามาได้ยังไง เป็นเพราะว่าทางบ้านครอบครัวช่วยกันโหวตมาให้หรือเปล่าทำไมเรา เป็นหนึ่งในแปดคนที่เข้ามาแบบว่ามามาเต้นอะไรอย่างเงี้ยลูก
อันนี้หนูไม่แน่ใจเลยข้างหลังอะว่าเขาแบบคิดกันยังไงนะคะ แต่ว่ามันก็มีหลาย ๆ คนอะอยากให้เห็นน้องเต้น เพราะว่าเขาเห็นฝีไม้ลายมือเวลาน้องเต้นในไลฟ์อะเขาบอกว่าอยากเห็นเต้นเป็นเวทีบ้างว่าจะแรงเหมือนในไลฟ์หรือเปล่าอ่าหนูก็ไม่รู้จริง ๆ ทุกคนเขาก็โหวตมาให้หนูเต้นหนูก็เต้นค่ะ
การที่จะได้เต้นโชว์แปดคนมันต้องกดกดไลค์หรือทุกคนโหวต
โหวต
เป็นเป็นเป็นแฟนคลับโหวตค่ะ ใช่
อันนี้อันนี้อันนี้เราเราคิดว่าที่บ้านเรามีส่วนช่วยไหม
อืม
หยิกคุณแม่ได้ไหมล่ะถ้างั้นอ่ะ
เออ
แล้วเมื่อวานด้วย
เออแล้วเมื่อ
ค่ะ
ที่ที่ให้บอสขายของ
วานด้วยเห็นว่าได้ได้รับรางวัลด้วย
เราก็ทำยอดได้
พูดถึงรางวัลที่ที่เอาเดี๋ยวเอารางวัลน้องฉัตรก่อนลูก
อ๋อรางวัลน้องฉัดใช่ไหมคะ ก็เป็นแป้งตลับใหญ่เบอร์โต ตอนนี้ยังอยู่บนห้องอยู่เลยค่ะพี่ค่ะ แล้วก็บอกเลยว่าหนูแบบ คือตอนเนี้ยเตรียมพร้อมมาเป็นเดือนแล้วนะคะ ที่จะทำโชว์นี้ แล้วก็ออกมาได้แบบดีดีเกินคาดคิด แล้วก็หนูตั้งใจมากวาดรางวัลน้องฉัดอยู่แล้วค่ะ ก็ได้จริง ๆ ด้วย
แล้วพอ
จริงๆเรารู้ไหมว่ามันจะมีแคมเปญ
เออ
แคมเปญไหนนะคะ
ของของของการเข้ากองที่ปีได้
ของน้องฉัตรเนี่ยว่าแบบว่า เออเข้ากอง
ไม่ไม่ไม่รู้ค่ะ แต่ว่าเรากับเรากับทีมก็วิเคราะห์กันว่าน้องฉัดเป็นสปอนเซอร์ปีนี้เราก็เอาใจค่ะ
เออ
เอาใจพี่น้องฉัดใช่
ถือว่ามันเป็นจังหวะที่แบบมันตรงพอดีกับการที่
ใช่ค่ะ
ตอนประกาศชื่อตัวเองค่อนข้างที่จะเป็นยังไงตกใจไหมหรือแบบ
ไม่ตกใจหนูมั่นใจอยู่แล้วว่าหนูต้องได้ เพราะหนูบอกแล้ว ค่ะ เอาไม่ถามเลยเหรอคะ
เอออ่ะแล้วหลังจากนี้เราเราคิดว่าถ้าเกิดมันมีคะแนนโหวตแล้วเราติดจากการโหวตที่แบบเป็นผลโหวตอะไรเงี้ยเรากลัวไหมว่าคนจะมองว่าเป็นเพราะที่บ้านช่วยเหลือเราตลอด
ก็อันนี้หนูบอกตรงๆว่าหนูห้ามความคิดใครไม่ได้เลยค่ะ ทุกคนมันก็ แล้วแต่อะค่ะแล้วเพราะว่าหนูก็บอกตรงว่าที่บ้านอะหนูก็แบบเขาก็มีส่วน support อยู่แล้วค่ะ แต่ว่าหนูก็มีคนที่เขารักและเอ็นดูหนูจริง ๆเขาก็มีเหมือนกันค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นแบบอย่าอย่า blame กันเลยดีกว่าว่าแบบเออเป็นเพราะที่บ้านหรือเปล่าหรือเป็นเพราะอย่างนั้นหรือเปล่าเพราะว่าคนที่เขารักหนูเขาก็จะแบบ ไม่ค่อยอันเนี้ยค่ะพี่ค่ะ
เออ
ใช
อายอยากบอกอะไรที่แบบว่าแฟนนางงามเหมือนเขาไม่ได้โฟกัสในเรื่องศักยภาพเราแต่ไปโฟกัสเรื่องฐานะทางบ้านเรามากกว่าอย่างเงี้ย
่ เออหนูไม่รู้จะตอบยังไงดีเลยอ่ะก็ หนูไม่ได้ร่ำรวยอะไรขนาดนั้นทุกคนเพราะว่าทุกวันนี้หนูก็ยังทำงานหาเช้ากินค่ำคุณแม่ก็ยังทำงานอยู่นะคะ ก็อยากแบบฝากให้กำลังใจกันดีกว่า ดูกันที่ผลงานดีกว่า อย่าแบบไปโฟกัสเรื่องอื่นเรื่องใดเลยที่มันแบบไม่ได้เกี่ยวกับการประกวดนี้ใช่ค่ะ
บางคนเขาก็มองว่าจริงๆแล้วพีดีเราค่อนข้างที่จะเป็นคนในวงการอาจจะรู้จักกับสปอนเซอร์เยอะอะไรอย่าง
เออ
พี่ดีเขาก็อยู่ในส่วนของ content ค่ะในส่วนของแบบเรื่องเรื่องเกี่ยวกับ connection อะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้เข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ ก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่าเขาไม่ได้ดึงอะไรขนาดนั้นค่ะทุกคนค่ะ
อ่ะแล้ววันนี้ได้มีโอกาสเจอกับพีดียังลูกเพราะเมื่อกี้พีดีมาแบบว่า <laughs> เออ
มาเดินเดินเปิดนะ
หนูเจอแป๊บเดียวเองแล้วแม่ก็บอกว่าหนีกลับแล้วอ่ะไม่มีใครอยู่รอน้องเลย
แม่ต้องไปขายหมูกระทะลูก
แม่เข้ามาก่อนแล้วค่ะ เข้ามาก่อนในห้องแต่งตัวแล้วข้างหลังใช่ค่ะ
อ่ะแล้วไอหลังจากนี้เราจะวางเกมตัวเองยังไงบ้างลูกเพราะว่าเหมือนเราพอมีแสงเข้ามาแล้วบ้างแต่ว่า
ยังไง
อยากไม่อยากให้มันหายไปอะค่ะ
ก็ต้องทำตัวให้แบบน้องว่าก็ต้องพัฒนาในทุกด้านเลยในเมื่อในเรื่องของหลักๆนะนะที่น้องต้องพัฒนาก็คือเรื่องลุคในการที่แบบถ่ายเปลี่ยนมาแล้วเลยเป็นร้อยชุดเลยอย่างเงี้ยจะได้แบบไม่หายไม่ตายไม่จมนะคะ ใช่แล้วก็เรื่องศักยภาพในเรื่องการเดินการร้องอายก็ยังต้องพัฒนาอีกอยู่เรื่อยๆค่ะหนูรู้สึกว่าเนี่ยมันแค่เป็นจุดเริ่มต้นค่ะทุกคนค่ะ